ค่ะ สวัสดีค่ะ เลโก้ต่อเอง อี พี ที่ หก นะคะ ถ้าใครยังไม่ดูไม่ได้ดู อี พี ที่ หนึ่ง ถึง อี พี ที่ ห้า ไปตามดูกันได้ที่ช่อง kkd memo เลยนะคะ นี่เลยวันนี้กวางทำเป็นโรงแรมนะคะ ถ้าใครอยากรู้ไปดูข้างในกันเลยค่ะ ไปเลย ค่ะ นี่คือด้านในนะคะ นี่เลย สวยมาก นี่นะคะ มีพนักงาน อ่ะเดี๋ยว อุ้ย มีพนักงานนะคะกำลังเช็คบิลอยู่นะคะ อยู่ในคอม อ่ะ อยู่ตรงคอมเนาะ ส่วนอันนี้เป็นพ่อครัวค่ะ พ่อครัวกำลังทำอาหารอยู่เนาะ ส่วนอันนี้นี่เลย เป็นพี่น้องลีลาคูมะนะ กำลังนั่งกิน นั่งจิบกาแฟอยู่ในสวนค่ะ ส่วนเจ้านี่ในนี่เลยไดโนเสาร์นะคะ กำลังเดินเล่นอยู่ในสวนค่ะ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะ ตรงฟ้าฟ้าใสๆเนี่ย แต่ว่าแค่เอาฝาครอบไว้เฉยๆ อ่ะ ถ้าอยากรู้ เดี๋ยวเราไปดูข้างเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันเลยดีกว่านะคะ ไปเลย แต่ก่อนที่เราจะไปดูข้างบนนะคะ เราต้องขึ้นลิฟต์ขึ้นไปดูข้างบนนะคะ นี่คือลิฟต์เลย นี่เป็นลิฟต์ ลิฟต์ใสด้วยนะ ดูสิ เนี่ย มีกระจก เป็นลิฟต์แก้วเนาะ นี่ อ่ะ ทีนี้ มีข้างในมีพี่โอลาฟ นี่ประตูเปิดปิดได้ด้วยนะ เดี๋ยวทำให้ดู นี่ แต่ว่าติดโอลาฟก็เลยเปิด ก็เลยยังเปิดไม่ได้นะ ก็เลยยังปิดไม่ได้นะคะ อ่ะ ไปดูด้านบนกันเลยดีกว่า อ้าว พี่เอลซ่า ข้างบนนะคะจะเป็นเตียง เป็นเตียงสำหรับนอนพักนะคะ นี่เลย ห้องว่างก็จะไม่มีกำแพงกั้นไว้นะคะ แต่ถ้าห้องไม่ว่างก็จะมีกำแพงกั้นไว้อย่างนี้ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นปุ่มฉุกเฉินเนาะ ถ้าสมมุติมีเหตุฉุกเฉินหกล้มหกลุกอะไรก็กดปุ่มได้เลยเนาะ อันนี้จะเป็นห้องของพี่เอลซ่านะคะ นี่เลย ปึ๊บ นี่ อ่า นี่ค่ะ เป็นห้องเอลซ่านะคะ นี่มีหน้าต่างที่เปิดปิดได้ด้วย นี่ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งให้ด้วยนะคะ อ่า วันนี้นะคะ หนูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย